ดู ไปค่ะ ดู ชิลเอาท์ดีกว่า นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกระถางดอกไม้นะคะไอ้กล้วยไม้เดี๋ยวเราต้องก้าวไปดู มันเป็นยังไงกล้วยไม้อะ <coughs> เนี่ยค่ะ looking for นะคะ ดูการตัด ตกแต่งนะคะ แล้วก็เอาไป adapt กับสวนของคุณนะคะ สวนที่ระยองนะคะ ชอบการตัดไอ้นี่จังเลยเนี่ย ก็ราวๆนี้อะค่ะเห็นไหม ปลูกใส่กระถางแล้วก็เม็ดปุ๋ยหย่อนนะคะ ลักษณะนี้ใบจะเขียว กล้วยไม้ กล้วยไม้ด้วยจ้า บึ๊บ